สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้สจเบียร์พาพี่น้องมา อยู่กับ ประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถวายวัด โคกนาดีนะครับตำบลแม่ท่มอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จัดขึ้นโดยทีมอบตแม่นาท่มนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ใน ปีนี้นะครับ เป็นการแห่เทียนพรรษานะครับ ริ้วขบวนแรกนะครับ เป็นริ้วขบวนของพระพุทธรูปนะครับ ตามท้ายด้วย เทียนพรรษานะครับ หนึ่งคู่นะครับ ประดับประดาผ้า ได้อย่างสวยงามนะครับ หลากหลายสีสันนะครับ ขบวนก็จะ ยาวประมาณเกือบ เก้าร้อย เมตรนะครับ เป็นริ้วขบวนยาวมากนะครับ เป็นการร่วมมือระหว่าง สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ระหว่างบ้าน แม่น้อยแม่ใหญ่นะครับ บ้านนาท่มหนองสะพังนะครับ แสงจันทร์และไร่นาดีและ โคกนาดีป่าไร่นะครับ ขบวนที่สามนะครับ เป็นขบวนของ คุณยายนะครับ เป็น ขบวนของต้นเงินนะครับ ตามที่ ชาวบ้านเรียกกันนะครับ เป็นขบวน ต้นเงินนะครับ ที่พร้อมไปถวายให้พระนะครับ ในเทศกาลแห่เทียนพรรษานะครับ ประดับประดาผ้าได้สวยงามหลากหลายสีนะครับ ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูนะครับ มีสีฟ้าสีเหลืองนะครับ เป็นเกิดสีให้สวยงามนะครับ และก็จะมีนางรำนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าชีวิตนะครับ นางรำทั้ง สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ โดยทางอบตแม่นาท่มนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ส่งเสริมนะครับ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ขบวนของ คุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ ของเรานะครับ จบจากขบวนของพ่อพ่อแม่แม่ของเราก็เป็นขบวนของ สาวสวยนะครับ ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่ได้มาจัดแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ ให้ เอฟ ซี YouTube นะครับ ได้รับชมนะครับ ของตำบลแม่นาท่มนะครับของอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับขบวนนี้เป็นขบวนของสาวสวยนะครับทั้ง สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ตามด้วย ขบวน ผู้นำนะครับทั้ง สิบสาม หมู่บ้านนะครับ เอารถไถนะครับ ใส่พ่วงข้างใส่พ่วงนะครับต่อพ่วง ทำเป็นยานพาหนะนะครับ ใช้ในการแห่ประดับประดา ผ้า ได้หลากหลายหน้าตานะครับ สร้างความสวยงามประทับใจนะครับ เป็น ผู้นำแต่ละหมู่บ้านทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน ส่วนราชการทุกท่านนะครับ นำทีมโดย ครับผม <laughs> ครับผม นะครับตามด้วยรถไถอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประเพณีของชาวตำบลแม่นาท่มนะครับที่ทำกันมา อย่างช้านานแล้วนะครับ เป็นการสืบสานไว้นะครับให้อยู่คงกับลูกกับหลานนะครับตัวนี้ก็เป็นขบวนของ บุคลากรทางอบต.แม่นาท่มนะครับ แล้วก็ตามด้วยเยาวชนนักเรียนนะครับมีโรงเรียนตชด.คกนิตไทยนะครับ และที่ได้เข้าร่วมในวันนี้นะครับและตามด้วยโรงเรียนไร่นาดีนะครับที่อยู่ในเขตเครือข่ายครับของตำบลแม่นาท่มนะครับที่ให้การสนับสนุนมาช่วยงานในวันนี้นะครับ แล้วก็มีพี่น้องผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับที่มาร่วมแห่เพื่อเป็นสีสันให้แก่งานนะครับ แล้วก็ตามด้วย นางรำ ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ว่าจะเป็นบ้านโคกนาดีนะครับมาในชุด ผู้ไทยนะครับดำแดงนะครับ การฟ้อนหลากหลายท่าทาง ตามความสวยงามนะครับ เป็นสาวสวยของโคกนาดีนะครับที่มาร้องรำทำเพลงให้พี่น้องเราได้ชื่นชมนะครับมาในชุด ผู้ไทยนะครับ ขบวนที่สองนะครับก็เป็นนางรำของบ้านโนนน้ำคำนะครับ มาในชุดสีขาว นะครับ สบายแดงนะครับ สี ผ้าถุงนะครับหลากหลายสีนะครับ ตาม ท้องเรื่องนะครับ
เผาโทจันไม่ใช่จ้อย ไปเอาน้ำมาให้กินจะมีแล้วเผาเหนียวน้ำ
นางรำของเราก็มี
เล่นน้ำหัวใจกับพี่เลย
หลากหลายแต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมในงานนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีนะครับ คงรักษาไว้นะครับให้ลูกให้หลานนะครับ โดยทีมอบตแม่นาท่มนะครับได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับตามด้วยขบวนนางรำของบ้านแม่น้อยนะครับ มาในชุดสีขาวนะครับสบาย สีทองนะครับผ้าถุงนะครับเป็นสีดำ ชมพูนะครับ นางรำก็หลากหลายหน้าตาสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นางรำของเราก็ ประมาณ สองร้อยกว่าชีวิตนะครับ ที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับ ต่อจากบ้านแม่น้อยนะครับก็จะเป็นริ้วขบวนของนางรำบ้านโนนมาลาและตามด้วยบ้านหนองสะพังนะครับหมู่สามนะครับ ที่มาร่วมในงานนะครับ บ้านโนนมาลานะครับ นางรำมาด้วยชุด สีขาวนะครับสบายแดงนะครับ ผ้าถุงหลากหลายสีนะครับ และบ้านหนองสะพังนะครับ มาในชุดสีขาวสบายแดงเหมือนกันนะครับ ผ้าถุง ชนิดเดียวกันนะครับ
เจ้าเจ้าพี่น้องสอนวัดอะไร โอ้ยเต็มที่เต็มคาราเบลไปเลย จ้ะ ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวอำเภอดีครับเป็นเจ้าภาพเราวันนี้อยู่ดีไม่แรงอยู่ดีไม่แรงได้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งข่าวไปกระจุกกระโลกเลย นะ เออน้องนี้ก็ว่า
ต่อท้ายด้วยนางรำของ
นี่นะครับคือความยิ่งใหญ่ความอลังการ
บ้านนาทุ่มนะครับหมู่สองนะครับ มาในชุดขาวนะครับผ้าถุงหลากสีนะครับสบายก็หลากสี
ของอบ ตแม่ ท้องที่ท้องถิ่น
ตามความสวยงามนะครับ
ยอมรับได้ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตร
นางรำก็จะเป็น
แพทย์ยานบลนะครับ
พี่น้องชาว นาทุ่มนะครับหมู่สอง
ท้องที่ ท้องถิ่นก็โดยการนำของท่านประธานสภา
ต่อจาก
สมาชิกอบตทุกท่านครับ
ต่อจาก ขบวนนางรำ
ครับผม
บ้านนาทุ่มนะครับก็จะเป็นขบวนนางรำของพี่น้องชาวโพนทองนะครับ พี่น้องชาวโพนทองของเรามาในชุด สีขาวนะครับ สบาย สีคามเป็นผ้าคามนะครับสิ้นผ้าสิ้นก็เป็นผ้าสิ้นคามนะครับ มีหลากหลายคนนะครับเยอะแยะนะครับพี่น้ น้องของเราก็หลากหลายหน้าตานะครับ มีแต่คนสวยๆนะครับพี่น้องชาวโพนทองนะครับ ต่อจากโพนทองก็จะเป็นพี่น้องชาว บ้านแสงจันทร์นะครับ พี่น้องชาวโพนทองกับแสงจันทร์นี้ชุดจะคล้ายๆกันนะครับผม จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ
ม้วนมาครับม้วนมาครับ ม้วน เมื่อยมาครับเมื่อยบ่บ่เมื่อยไหน
นางรำบ้านแสงจันทร์จะมาในธีมชุด สีขาวนะครับสบายสีน้ำเงินนะครับผ้าสิ้นก็จะเป็นสีน้ำเงิน หลากหลายรูปแบบนะครับของแต่ละหมู่บ้านแต่ละทีมงานที่ได้ นัดหมายกันเป็นเอกฉันท์นะครับตามด้วยขบวนของบ้าน
ขอบคุณนะครับสาวงาม
นางรำบ้านพรมศรีธาตุนะครับมาในชุดสีเหลืองนะครับ
แม่ทิพย์พินิจมาจากบ้านบัวทองครับ
สีเหลืองสบายสีแดงผ้าสิ้นสีแดงดำนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณสาวงามบ้านแสงจันทร์ด้วยครับ
เป็น ชุดที่โดดเด่นนะครับ โดดเด่นมากนะครับสีเหลืองกับสีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยครับ
อันนี้สาวงามบ้านแสงจันทร์นะ
ขบวนของ
คัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว
รถพ่วงข้างนะครับของพี่น้องชาวตำบลแม่นาทมนะครับที่ ได้เข้าร่วมในขบวนนะครับประดับประดาผ้า
เอาสีท่าไหนดูก่อน
ให้มีความหลากหลายสวยงามนะครับ เอามาประดับประดา ให้เกิดความสวยความงามนะครับ ไม่น้อยกว่าสิบคันนะครับรถพ่วงข้างที่ ชาวตำบลแม่นาทมได้มาเข้าร่วมนะครับเป็นอีกหนึ่ง วิถีชีวิตนะครับของชาวตำบลแม่นาทมที่มีรถพ่วงข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องของสีท่าครับ
บ้านไหนไม่มีรถพ่วงข้างนี้ ไม่ได้นะครับมีทุกบ้านนะครับรถพ่วงข้างของพี่น้องชาวตำบลแม่นาทมนะครับ เอาไว้ใส่ของได้หลายรูปแบบนะครับว่าว่าจะเป็นขน ไม้ขนฟืนขนหญ้าให้วัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสจ.เบียร์ขอ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สจ.เบียร์ทำคลิปอื่นอีกนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามช่องสจ.เบียร์นะครับและทาง เฟซบุ๊ก นะครับสุปกรณ์ศรีนามนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปอื่นอีกนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ